สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้มีผักสวนครัวนะคะ มาจากไสเนาะนะคะ เยอะแยะมากมายนะคะ ต้นมะเขือต้นพริกนะคะ แล้วก็มีหลายอย่างนะคะ มีต้นมะละกอด้วยนะคะ น่าจะเป็นคนนี้นะคะที่เอามาพอลลี่คิดว่านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับนั่งครับเชิญนั่ง
จังใดคือต้นไม้หลายแท้อู้บางมีหอมมีอันเหนียงนำ
โอ้ พอดี ผม ลงไปเนาะลงไปบ้านมีธุระเนี่ยนอนนึ่งรถ
ค่ะ
พอดีเมื่อเช้านี้กำลังเก็บมันต้นไม้เพื่อว่า เป็นพืชสวนครัวนะพี่มะพริกมะเขือผักเถือมะแพร้วนะมันนี่แหละ
ค่ะ คือสิมาเฮ็ดสวนครัวให้บ่
ก็เลยครับผมว่าหมู่บ้านยูทูบเบอร์เฮานี่ คือมื้อนั้นตำมะหุ่งมันว่าหามักพริกบ่มีนะ
หามาพี่ <laughs> ค่ะ
มันมืดแล้วนะ
ค่ะ
ก็เลยบอกโอ้ทางนั้นเราต้องมีสวนครัวไว้เป็นสวนครัวชุมชนสวนครัวพี่น้องเฮานี่แหละใครอยากได้ก็มาเด็ดเอา
ค่ะ โอ้คิดดีคิดดีค่ะ
ก็เลยว่ามีพื้นที่ตรงนี้ก็เลย
ค่ะ
เก็บมาพอดีมื้อเช้านี่ก็
ได้เลยค่ะ ตามสบายเลยค่ะ
ครับผมพอดีมามื้อเช้านี่กำลังเก็บขึ้นเห็นติ้งมาเพิ่นไล่สุดอันนั้นเปิดมาเลยนะตัวก็ได้ก็เก็บได้มาเท่าที่ได้อะนะ
ค่ะ
กลับมากับทางพอดีอันทางเจ้าหน้าที่เพิ่นก็กลับเมื่อพอดี
ค่ะ
ก็เรียบร้อยในส่วนนั้นก็เลยว่า ทำสวนครัวไว้เผื่อว่าพี่น้องยูทูบเบอร์ของเฮานี่แหละหรือว่าผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาหรือพี่น้องในหมู่บ้าน สามารถที่จะมาเก็บมาอันนั้นได้อย่างสบายเลยนะครับ
ค่ะ
ประมาณนี้เลย
แล้ว เป็นจังใดคะอยู่นี่สบายบ่
โอ้ครับครับเย็นดี
<laughs> ค่ะ
อากาศเย็นดีย่างเมื่อคืนก็โอเคนะครับก็ถือว่าเฮาอยู่แบบอันเป็นพี่เป็นน้องเนาะ
ค่ะ
อยู่แบบบ้านๆเฮา
ค่ะ
ก็ถือว่าสบายดีอยู่ครับผม
ถ้ามันก็บ่หรูหราเนาะแบบอิหยังก็ความสะดวกสบายก็อันบ่ค่อย
ครับผมโอ้ยก็สุดยอดแล้วแต่ก่อนผมนอนอยู่หมู่นี้เลยเอ้ย
ค่ะ
นอนในเต็นท์อยู่ในนี่เนาะแต่เก่า
จ้าเห็นอยู่เห็นอยู่
ครับนอนในเต็นท์ก็นึ่งข้าวเป่าไฟอยู่นี่ละแต่เก่าก็ได้ ก็เลยว่าเฮาได้มากลับมาตรงที่เดิมที่เฮาเคยอยู่ตรงนี้เฮาก็มีความรู้สึกโอ้ยดีอกดีใจนะครับในเบื้องต้นก็ขอกราบขอบคุณทางคุณพี่พอลลี่นะครับผมที่เพิ่นได้ให้พักอยู่ในกระท่อมนะครับผมซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงยามฝนเนาะ
ค่ะ จ้า แม่นค่ะ
ก็ ใครแน่เฮาได้พักในกระท่อมก็ได้แต่บางที่ถ้าเขาจะกางเต็นท์กางหยังมันก็คือว่าล่ะมันเป็นช่วงยามฝน
ฝนตกเนาะ ค่ะ
แล้วก็อันตรายพวกงูเงี้ยวเกี่ยวกับปอมประมาณนั้นล่ะ
ค่ะ
ก็ได้ตัดหญ้าไปนะครับพอดีได้เครื่องตัดหญ้ามาแล้วก็ตัดไปส่วนหนึง
ค่ะ
แต่ยังเหลือก็สิที่ตัดไปหมดพุ่นแหล้วจนสุดส่วนยางไปพุ่นละ
จ้า
อ้อมไปทางพุ่นไปทางพุ่นละทาง หลังบ้านคุณลุงนำก็สิมีบางส่วนที่เป็นอันนั้นก็สิตัดไป
ค่ะ
เพื่อ ให้ความสะอาดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ สัตว์มีพิษเนาะงูเป็นเงี้ยวเป็นอย่างประมาณนั้นล่ะนะครับผม
ค่ะ
ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ พอดีเมื่อวานนี้ก็ตัดไปทั้งเมื่อก่อนนะตัดไปทางพุ่น
หน้าร้านบ่
ครับผมก็ฮอดลานพ่อปู่ไปพุ่นพอดีน้ำมันเมิดหลด พอดีค่ำพอดีก็เลยเอาไว้มือใหม่ประมาณนั้นแหละเอ้ย
อินเทอร์เน็ตเนี่ยอันใช้ได้อยู่บ่คะ
ใช้ได้เอ้ยใช้ได้ก็ถือว่าใช้ได้ก็ขอบคุณทางคุณพี่พอลลี่เพิ่นนะครับผม
ค่ะ ก็ ค่ะก็อยากให้เสียบไว้ตลอดเนาะเพราะว่ามันหลายคนใช้นำนะคะ
ครับผม ก็
พอลีมีอินเทอร์เน็ตข้างในนะคะแต่ว่าจะอยู่บ้านอยู่ในบ้านของพี่ไทยบ้านนอกเนาะก็จะให้ ถึงไม่อยู่เราก็เสียบปลั๊กไว้เลยนะคะเพราะว่า
ครับผมก็เสียบไว้ตลอดเอ้ยเพราะว่าทางพี่น้องเฮาก็ได้ใช้อยู่ตลอดเนาะนะครับผม
ค่ะเพราะว่าใช้หลายคน ค่ะ ค่ะแต่ตัวอินเทอร์เน็ตจะอยู่บ้านหลังนี้นะคะ
ครับผม
ก็เห็นแต่ก่อนเห็นเที่ยวเนาะพี่เนาะ
ครับผม
เห็นเที่ยวเอานะก็เลยนึกว่าพี่เขาจะมีธุระกลับบ้านอะไรอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ค่ะก็เลยไม่ได้คิดว่าจะหาที่พักให้อยู่แบบมั่นคงนะคะพี่เขาก็กางเต็นท์อยู่เนาะแต่ก่อนมาก็อยู่กางเต็นท์อยู่กับ จักกี้เนาะแล้วก็
ครับผม ครับผมก็มี
แมงกะบี้
ครับผมแล้วก็ทางอันพี่มานาหลายท่านหลายคนอยู่
ค่ะ ค่ะ
หลังจากหันกับผมก็พักกับทางมันกระบี้เนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ นอนในรถเนาะก็ใน
ค่ะ
เดินลานมันนี่แหละ แล้วก็ทางหน้าบ้านของคุณลุงเนี่ยก็
ค่ะ
สลับไปสลับมานะครับแต่หลังจากที่ทางคุณพี่พอลลี่เพิ่น ได้เมตตาให้พักอยู่ตรงนี้ก็โอ้ยก็สว่างครับสะดวก
ค่ะ
การไปกันมาก็โอเคเนี่ย
คือเรามาเมื่อไหร่เราก็เข้าพักได้มีที่นอนที่อะไรแล้วเนาะสบายนะคะ
ครับผม
เวลากลับบ้านเราก็ล็อกไว้แค่นั้นเองนะคะ
ครับผม
ก็ สำหรับ เวลาเดินทางก็ผู้ใหญ่ใจดีก็มอบรถคันนี้ให้แล้วนะคะรถมีปัญหาป่ะพี่
ครับผม บ่มีครับผม
เนาะ
ก็คือโอ้ เครื่องยนต์อะไร ถือว่าสุดยอดมากนะครับผม
เคร
เขาก็กืราบขอบพระคุณ
่องดีอยู่เนาะ
ครับผมดีอลีว่าตามตรงแต่ก็ไอ้ส่วนอื่นๆก็เป็นธรรมดาเนาะ
อ่า ค่ะ ค่ะมันก็ตามเวลานั่นแหละ
แล้วก็ค่อยปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปแมนครับ
<laughs> พวกช่วงข้างนอกเนาะ
ถือว่าเยี่ยมแล้วนะครับเรื่องเครื่องยนต์นี่ไม่มีปัญหาเลยนะครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าสุดยอดครับการไปการมาสะดวกสบาย
นี่นะคะ ก็เป็น
นะครับผม
ของขวัญให้ไทยบ้านนอกนะคะจากท่านผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านมองเห็นว่า ไทยบ้านนอกนะคะ ช่วยเหลืองานลุงเนาะแล้วก็ช่วยเหลือคนในชุมชนของกกอกนะคะมาเที่ยวเก็บขยะเก็บอะไรไปทิ้งนะคะตลอดแล้วรถก็เสียบ่อยท่านก็เลย มอบรถคันนี้ให้นะคะให้พ่อรีบเป็นสะพานบุญเนาะไปหารถคันนี้มาให้พี่เขานะคะให้ใช้งานนะคะ ใช้งานในการช่วยเหลือสังคมของกกอกนี่นะคะแต่พี่เขาก็ยังทำตัวเหมือนเดิมนะคะพี่เขาก็ยังช่วยงานเหมือนเดิมนะคะ
ครับผมสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เฮาซอยได้เฮาก็ทำได้เต็มที่เนาะครับผม
ก็ ค่ะ
เพราะว่าเฮาก็ต้องพึ่งพาอาศัยชุมชนหมู่บ้านนะครับเฮาก็ ว่าตรงๆเนาะก็คือเหมือนกับที่ทำงานของเราเหมือนกับบ้านของเราแหละครับผม
ค่ะ
สิ่งไหนที่เราสามารถทำได้ในทางที่ดีทางที่ถูกต้องแล้วนะครับเราก็ทำเลยนะครับ
ค่ะ
เพื่อให้เกิดความรักความสมัครสมานสามัคคี นะครับในการที่จะพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันเนาะ
ค่ะ
นะครับนี่ก็ถือว่ากราบขอบคุณทางคุณพี่พอลลี่เป็นอย่างสูงณโอกาสนี้ด้วยแล้วก็ขอบพระคุณถึงทางท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เพิ่น
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากถึงท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะว่าไม่ผิดหวังนะคะที่ได้ช่วยบุคคลท่านนี้นะคะ
เมตตาให้นะครับผม
ท่านผู้ใหญ่ใจดีไม่ผิดหวังนะคะถือว่าเป็นการทำบุญที่แบบว่าเกิดผลนะคะ นี่ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ด้วยนะคะที่ได้มอบ รถคันนี้นะคะให้พี่ไทยบ้านนอกนะคะแล้วก็เป็นสะพานบุญให้อีกหลายๆหลายๆท่านหลายๆช่องนะคะ
ครับผม
ค่ะ ก็คือพี่เขาน่ะเสมอต้นเสมอปลายนะคะ คือมาอยู่ไม่ได้อยู่เปล่าๆนะคะช่วยทำประโยชน์ให้พอลลี่ได้เยอะเลยนะคะแต่ละอย่างพี่เขานะคะอย่างเรื่องของขยะนะคะพี่เขาจะจัดการให้นะคะทุกอย่างนะคะไอ
ครับผม
เรื่องของ หญ้าเนาะที่มันรกนะคะที่จริงอ่ะพอลลี่จะจ้างแรงงานคนมาตัดนะคะแต่ว่าเขาไม่ว่างสักทีนะคะพี่เขาก็สงสัยจะหมั่นเคี้ยวนะคะไปหา <laughs> เครื่องตัดหญ้ามาเองนะคะ
ก็ คือเรื่องของเรื่องมือนั่นน่ะผมเห็นว่าเพิ่น คือความจริงเขาก็จะตัดเนาะแต่ว่าพอดีเครื่องตัดหญ้ามันผัดบ่มีนะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างต้องไปยืมเพิ่นพอดีวันนั้นน่ะไปบ้านยาอาชิก็เลยเห็นก็เลยยืมยาอาชิเพิ่นมา
ค่ะ
ครับถ้าต่อไปถ้ามีกำลังทรัพย์มีอย่างเขาจะซื้อไอ้เครื่องตัดหญ้าอยู่
เดี๋ยว
สาเหตุบัดนี้
หนูซื้อมาก็ได้ค่ะแต่ว่า
สาเหตุมันเป็นอันนี้ผมเห็นเพิ่นหิ้วงูมานะมื้อนั้นอยู่ทางบ้านพี่แดงนั่น
อุ๊ย ค่ะ
เป็นงูตัวบ่ใหญ่ดอกแต่ว่า
ค่ะ
มันคือสิหลายตัวเป็นลูกงูนะ
หลายค่ะ
มันก็น่าจะเต็มอยู่ในสวนยางนะ
วันนั้นนะเข้าบ้านพี่แอน3 ตัว
โอ้ครับผม
ค่ะแต่ว่าคนละพันเด้
คือ โอ้
งู3 ตัวน่ะ3,000
ครับผม
เข้าไปอยู่ในห้อง้ครัวพี่แอนน่ะ
โอ แสดงว่ามันก็จะมีที่เขามาพึ่งพาอาศัยเนาะมันเย็นมันร่มรื่นเขาก็ไปอยู่ตรงไหนอุดมสมบูรณ์เขาก็ไป
ค่ะ ใช่ ค่ะ
แต่ว่าสำคัญคือเขามีพิษมานี่เราก็บ่อยากฆ่าบ่อยากอะไรเขาด้วยถ้าสมมติมันแปลนแม่นบ่
ใช่ มันก็จะไม่มีเนอะใช่ค่ะ
เขาก็สิบ่มาเขาก็สิไปอยู่ที่อื่นนะ
ใช่ค่ะ
มันแปลนมันอย่างซึ่งมันไม่มีที่หลบซ่อนบ่มีอย่างเขาก็สิไปทางอื่น
ค่ะพอดีอันเครื่องตัดหญ้าที่บ้านน่ะมันก็มีอยู่แล้วทีนี้นะมันมีลูกค้า
ครับผม
คนในบ้านน่ะมาซ่อมแล้วพี่ตั้มก็เลยขี้เกียจวิ่งเข้าไป
อ๋อ
ซื้ออะไรในเมืองก็เลยถอดอะไรของตัวเองนะให้เขาก่อน
ครับผม อ๋อครับผมได
<laughs> ค่ะก็เลยมันก็เลยเป็นแบบว่ามันยังไม่ได้ใส่อะไรเนาะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปซื้ออะไรมาใส่ใหม่นะ
้ ครับผม
ก็เลยมันก็เลยใช้ไม่ได้นะคะพี่แต่พี่ไทยบ้านนอกก็ไปหายืมมาได้พี่น้องเอ้ย
ครับผม แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งนะบ้านี่งูน่ะคือมันอยู่ในช่วงของไอ้ตัวน้อยๆเขายังบ่ใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เวลางูนี่ออกลูกนี่มันเป็นคอกเลยมันหลายตัว
ใช่ใช่ค่ะ
มันก็สิมีหลายตัวคือช่วงเวลากลางคืนเนาะจักลูกละจักหลานแล้วเวลากลางเว้นหรืออย่าง
ใช่
ถ้าเพิ่นเดินไปอันนี้ถ้ามันเกิดได้เหยียบหรืออะไรแบบนี้เวลาเข้าห้องน้ำกลางคืนแบบนี้เนาะบางที
อืม
เฮากับบ่อยากให้มันมีปัญหา คือเป็น
ค่ะ
ถ้าเราเห็นเขาก็บ่อยากฆ่าทำร้ายเขา
ใช่
แต่มันจำเป็นมันก็คือว่าแหละและสำคัญที่สุดพอเฮาตัดหญ้าแล้วบัดนี้เฮ็ดออกบัดนี้
แมนค่ะ <laughs> ได้กินเฮ็ดได้บัดนี้
เฮ็ดปวกออกบัดนี้ ผมก็เลยว่ามื้อเช้านี่ทางพี่แดงเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าโอ้ยเมื่อวานนี้นี่เต็มตะกร้าเลยเพิ่นว่าล่ะ
<laughs> ค่ะ
อยู่ที่เจ้าอันนั้นล่ะผมก็ว่าอันคือความจริงเฮ็ดมันก็ขึ้นพอเฮ็ดหรอกวะ
ค่ะ
เวลามันออกมันก็ไม่ได้สนว่ามีหญ้าหรือไม่มีแต่พอเขาตัดหญ้าบัดนี้
แต่ถ้า มันจะเห็นเนาะ
แล้วมันเห็นนะบัดนี้ไปเห็นจนโปนอยู่แล้วเฮ็ดเลยเนาะล่ะก็เลยสุดยอดเลยผมก็มีความรู้สึกว่า
<laughs> ค่ะ
ก็แม่นถ้าสมมติเขาตัดเบิดนี่เลี้ยวไปทางไหนเห็นเฮ็ดโอ้ยสุดยอด
แมนค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เฮ็ดออกเด้
<laughs> ค่ะ
อย่างมันหน้าบ้านของคุณลุงมื้อนี้นะทางพี่น้องเพิ่นไปหาเฮ็ดมานะเฮ็ดลงโงกเฮ็ดอย่างเต็มเลย
ค่ะ โอ
กิ้โลละ 300 บาทเฮ็ดลงโงกงามงามนะนี่พี่เอ๋ย
จ้ะ ค่ะ
คักขนาดผมก็เลยว่าโอ้แสดงว่ามองเขาอยู่นี่ ถึงแม้
ตรงนี้นะทุกปีนะมันขึ้น
โอ้
กินฮอดบ่ไหวแต่ก่อนน่ะ
ยแม่นแท้กันว่านะ
ค่ะ กินทุกปีนะขึ้นขึ้นตลอดเพราะว่าเราอยู่นี่นะไม่ได้ใช้สารเคมีไม่ได้อะไรเด้
โอ้ยสุดยอดสมพอสมพอ
ค่ะ คือตัดเอายานะไม่ได้มีการพ่นยาไม่ได้มีอะไรเลยค่ะ
คือถ้าผมมีสารเคมีดินมันก็โอเคเนาะแล้วเฮ็ดมันก็คืน
ค่ะ ค่ะ
สองถ้าผมมีสารเคมี พวกไอ้สัตว์ต่างๆเขาก็สิมาพึ่งพาอาศัย
ก็นี่แหละมันถึงเยอะ <laughs> ค่ะ
แมนเพราะว่ามันไม่มีสารเคมี
มันไม่มีสารเคมีนะคะ
ก็โอเคอันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ในการที่เราได้พึ่งอาศัยซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ที่พัก อยู่ตรงนี้ร่มรื่นนะครับผมอากาศดีมากๆครับบริเวณด้านหน้าก็เป็นภูเหล็กไฟอย่างดีครับผมทางหลังก็เป็นห้วยเป็นหยังก็ได้การนะครับผมแล้วก็บ่ได้ห่างไกลจากทางบ้านของคุณลุงนะครับพี่น้องยูทูบเบอร์เขาก็อยู่ด้วยกันอยู่บริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็พากันดูแลพากันรักษาความสะอาดร่วมกัน
ค่ะ
นะครับก็เป็นพี่เป็นน้องกันครับผม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ไทยบ้านนอกด้วยนะคะค่ะ
ครับขอบคุณทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางพี่พอลลี่ด้วยนะครับผม
ค่ะ ค่ะพึ่งพาอาศัยกันค่ะพี่ค่ะ
ครับผมจบแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พอลลี่ ชาแนลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ไปมากแล้วจบ